เอาจริงๆคือจุ๋ยกับพุทธเนี่ยเป็นคนที่รักเด็กแล้วก็รู้สึกว่าการอยู่กับเด็กมันทำให้เรามีชีวิตชีวาและมีความสุขจึงเป็นข้อที่ทำให้เราอยากมีลูกนะคะแต่เมื่อเราไปตรวจกับคุณหมอแล้วเรารู้ว่าเรามียากแล้วก็ทุกอย่างมัน 50-50 อะจุ๋ยก็เผื่อใจไว้เจ็บด้วยนะว่าอีก 50% จุ๋ยอาจจะมีลูกไม่ได้แต่อีก 50% ถ้าจุ๋ยมีโอกาสหรือมีดวงว่าจะมีลูกได้มีเขาได้อย่างเงี้ยก็ขอให้มีและถ้ามีก็จะพยายามเลี้ยงเขาอย่างดีที่สุดนะคะ แต่ว่าแค่ขั้นตอนในการเริ่มแรกก่อนที่จะมีลูกเนี่ยมันก็สอนอะไรในชีวิตของจุ๋ยได้หลายอย่างมากมายแล้วอะ สอนถึงความแบบอดทนความเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยกรรมเวรอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่ามันคงเป็นกรรมของเราด้วยที่จุ๋ยจะต้องมานั่งตรวจเลือดมานั่งเจาะเลือดอะไรเงี้ยเกือบทุกวันมีอยู่ช่วงนึงอะค่ะเพื่อที่จะตามในเรื่องของการมีลูกได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สอนถึงความอดทนอะจุ๋ยก็ต้องเหมือนแบบไปโรงพยาบาลทำทุกอย่างที่หมอบอกให้ทำอะค่ะในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองในเรื่องของการมีวินัยในการกินยาในการ ดูให้มันตรงต่อเวลาด้วยอะไรเงี้ยค่ะคือทั้งหมดเลยอะมันมาตั้งแต่เริ่มแรกกระบวนการก่อนที่เราจะมีเขาด้วยซ้ำอะค่ะแล้วก็มาในส่วนของสิ่งที่จุ๋ยรู้ว่าเอ้ยจุ๋ยเนี่ยเป็นคนที่แบบมีร่างกายไม่ปกตินะอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีได้หรือมีไม่ได้คือแบบ 50-50 เนี่ยแล้วมันก็เป็นเหมือนความทุกข์หนักของเราที่เราคาดหวังอะไรกับบางอย่างแล้วเราอยากจะมีอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบร้องไห้เสียใจ แล้วรู้สึกดีฟมากๆไม่เคยเสียใจอะไรแบบนี้มาก่อนดีฟจนรู้สึกว่า ไม่ได้แล้วต้องขึ้นมาแล้วเพราะว่าไม่เคยเศร้าเกิน2วันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่เคยที่เวลาพูดเรื่องอะไรมาแล้วอะน้ำตามันจะลื้นขึ้นมาเลยพูดปุ๊บน้ำตาลื้นขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยแสดงว่ามันอยู่ในใจเรามากเกินไปก็จะคุยกับเพื่อนนะคะเพราะเพื่อนเคยผ่านการเป็นโรคซึมเศร้ามาว่าแบบ จุ๋ยกำลังจะก้าวเข้าไปสู่การซึมเศร้าหรือยังเพื่อนก็บอกว่าให้ดูการทำงานถ้ายังทำงานได้อยู่ยังโฟกัสกับมันได้อยู่อะไรเงี้ยแสดงว่ายังไม่ได้ไปถึงภาวะนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คืออาจจะเป็นแค่ภาวะเศร้าเท่านั้นเองอะไรเงี้ยก็ให้ตามดูตัวเองดังนั้นอ่ะมันก็เลยทำให้เราอ่ะเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างหลายๆบทบาทก่อนที่จะมาถึงการประสบสำเร็จว่าจุ๋ยจะมีลูกได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่จะต้องลุ้นกันต่อไปนะคะว่าจุ๋ยมีได้หรือไม่ได้เพราะว่าณเวลานี้ที่ให้สัมภาษณ์ก็คือยังมีไม่ได้ในอนาคตมันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ซึ่งเราก็เตรียมความพร้อมไว้หมดทุกอย่างเพราะว่าที่เราทำกันทั้งหมด2คนที่ผ่านมาไม่ว่าจะทำงานหนักไม่ว่าจะสร้างบ้านไว้ไม่ว่าจะมีบริษัทไม่ว่าจะดูแลเรื่องการเงินอะไรต่างๆอะค่ะทั้งหมดเนี่ยทำเพื่อรองรับให้เป็นพื้นฐานให้เขาเกิดมาแล้วเขาก็สบายมากที่สุดเพราะบางคนอาจจะให้ ความเชื่อว่าจริงๆแล้วการมีลูกแล้วมันเป็นกรรมมันเป็นภาระบางคนก็กลัวสังคมในสมัยต่อๆไปอนาคตในต่อๆไปว่าขนาดตอนนี้ยังเป็นอย่างนี้เลยแล้วอนาคตจะเป็นยังไงแล้วลูกที่เกิดมาเขาจะลำบากไหมเขาจะอยู่ยังไงในสังคมแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่จุ๋ยก็เชื่อว่ามันก็เป็นกฎแห่งกรรมถ้าวันหนึ่งที่จุ๋ยมีได้แสดงว่าเขามี กรรมดีซึ่งทำให้เขามาเกิดเป็นคน และเขาก็จะต้องใช้ชีวิตของเขาต่อไปได้อะไรเงี้ยค่ะก็คือปล่อยวางในชีวิตต่อๆไปว่าเขาจะเป็นยังไงเขาจะอะไรยังไงก็ตาม มันก็คือเป็นเรื่องที่บุญนำพากรรมนำพามากันที่ทำให้ได้มาเจอกัน แต่สิ่งที่เราจะเตรียมไว้ให้เขาได้ก็คือ การมีชีวิตที่ดี การมีพ่อแม่ที่มีความคิดและทัศนคติที่ดีในการดูแลเขาอะค่ะก็พยายามที่จะเป็นแบบนั้น แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าในอนาคตอะหนทางที่เราใช้ชีวิตไปอะมันจะทำให้ความคิดของเราอะไปในรูปแบบไหน แต่จุ๋ยรู้สึกว่าจุ๋ยพอใจว่าถ้าจุ๋ยจะมีลูกในช่วงอายุนี้ มันเป็นช่วงเวอร์ชั่นที่จุ๋ยดี และเป็นเวอร์ชั่นที่จุ๋ยได้พัฒนาตัวเองมาแล้ว ดังนั้นจุ๋ยก็จะมีอะไรดีๆ สอนเขาต่อไปอะค่ะ ถ้ามาในตอนที่จุ๋ยยังลำบากอยู่ หรือว่ามาในช่วงที่จุ๋ยยังวัยรุ่นอยู่ แล้วจุ๋ยไม่ได้มีทัศนคติแบบนี้ ไม่ได้มีประสบการณ์ที่จะสอนเขาแบบนี้ค่ะ เขาก็อาจจะเกิดมาในอีกรูปแบบหนึ่ง ในทัศนคติของแม่ที่มีในช่วงนั้นก็ได้ แต่ตอนนี้จุ๋ยเชื่อว่าจุ๋ยโตขึ้นแล้ว แล้วจุ๋ยก็มีความคิดในการใช้ชีวิตที่มันเข้มแข็ง มันมั่นคงมากกว่าแต่ก่อน ก็คือทำเต็มที่ณตอนนี้เพื่อให้รู้สึกในอนาคตว่าจุ๋ยได้ทำตรงนี้อย่างเต็มที่แล้วนะ ไม่ได้ละเลยนะ มันเป็นความคิดของคนสองคนที่เรามีความคิดตรงกันว่าอยากจะมีลูกมากกว่า ถ้าเกิดคนใดคนหนึ่งมีเหตุผล ไม่อยากมีมันอาจจะไม่เกิดความคิดนี้ก็ได้ แต่เมื่อเราสองคนรู้สึกอยากมีและพร้อมอะค่ะก็คิดที่อยากจะมีเขา และก็ไม่ได้กลัวว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะเจออะไร และไม่ได้กังวลว่าเราจะเลี้ยงเขายังไงเลี้ยงเขาได้ดีไหม เพราะว่าเรา พยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดในสิ่งที่เราเป็นในสิ่งที่เรามีเพื่อให้เขาแล้วอะค่ะก็จะไม่เสียใจแล้วว่าเราไม่ได้ทำอะไรให้เขาอะไรเงี้ยแล้วก็ได้วางแผนแล้วว่าถ้าสมมุติว่ามีเขาจะไม่ได้รับงานในวงการเบื้องหน้าแล้วนะจะมีแค่เบื้องหลังดังนั้นอะแสดงว่าจุ๋ยอะก็แสดงว่า manage เวลาแล้วเพื่อจะดูแลเขาให้เต็มที่ที่สุดถ้าเมื่อเขาเกิดมาดังนั้นจุ๋ยก็เลยไม่ได้มีความกังวลว่าจุ๋ยจะไม่มีเวลาเลี้ยงเขาแล้วก็ไม่ได้มีความกังวลว่าเขาจะเป็นลูกเราในเวอร์ชั่นไหนเพราะว่าเราพยายามให้สิ่งที่ดีที่สุดเขาแล้วแล้วก็เป็นคนที่มีทัศนคติแบบนี้ในการเลี้ยงลูกดังนั้นจุ๋ยก็เชื่อว่าเขาน่าจะ สามารถซึมซับอะไรบางอย่างจากเราได้แล้วก็สามารถจะเป็นคนที่ ใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเองเพราะว่าเราจะสอนเขาให้ความรู้เขาให้นิสัยเขาเหมือนที่พ่อกับแม่ถ่ายทอดเรามาแบบนี้ความแข็งแกร่งที่เขาจะได้ก็จะเหมือนปามาที่ถ่ายทอดให้พุทธในคนที่สู้ชีวิตมากๆมาจากครอบครัวที่ลำบากยากจนแล้วก็สามารถที่จะต่อสู้กัดฟันขยันมานะอดทนในเวอร์ชั่นพุทธแล้วสิ่งที่ดีของพุทธกับสิ่งที่ดีของจุ๋ยเมื่อมารวมกันน่ะจุ๋ยเชื่อว่าสิ่งที่ดีเหล่านี้จะเป็นพื้นฐานทำให้เขามีชีวิตที่ดีในอนาคตได้อะไรเงี้ยค่ะส่วนเรื่องอื่นใดๆที่เราไม่สามารถที่จะ กะเกณฑ์ได้เสกมันได้หรือขีดเส้นให้มันเป็นอย่างที่เราต้องการได้ก็ให้มันเป็นแบบบุญทำกรรมแต่งไม่ได้ไปคาดหวังอะไรกับมันนะคะก็จะเบาขึ้นกับชีวิตที่จะมีลูกไม่ได้หวาดกลัวอะไรในวันข้างหน้าสำหรับคนที่ไม่พร้อมจะมีนะคะแล้วบังเอิญมีขึ้นมาจุ๋ยเชื่อว่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อเป็นบทเรียนชีวิตเพื่อเป็นประสบการณ์และเพื่อทำให้พ่อแม่ในเวอร์ชั่นวัยรุ่นเนี่ยหรือที่ไม่พร้อมที่จะมีเนี่ย โตขึ้น หรือมีวิธีการแก้ปัญหาหรือมีชีวิตในวันข้างหน้าในอีกรูปแบบหนึ่งเขามาเพื่อทดสอบสำหรับคนที่ไม่พร้อมจริงๆแล้วสำหรับคนที่พร้อมอย่างจุ๋ยเขาก็ยังมาเพื่อทดสอบเราอยู่ดีว่าเราจะเป็นแม่เวอร์ชั่นไหนดังนั้นไม่ต้องกังวลค่ะเมื่อมีเขาแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ในตอนนั้นแล้วเราจะได้ไม่นึกเสียใจคือทั้งหมดแล้วอ่ะมันอยู่ที่ว่าเราทำดีที่สุดแล้ว